ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ให้อาหารไก่นะครับ ครับวันนี้พามาชมชุดลูกมหาปืนกลนะครับ เป็นเยียเป็นชั้นหลานมหานครนะครับ เป็นชั้นหลานมหานครแดงปืนกลนะครับนี่ฮะเป็นเยียนะครับ เป็นไก่เยียแต่นะครับส่วนมากนะครับในนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ เหลือแต่ตัวเมีย ตัวเมียสวยๆเลยนะครับ เป็นเยียด้วยนะครับ เอาไปปล่อยที่สวนเอาไปพัฒนาต่อสายนะครับ เป็นชั้นหลานมหานครนะครับเนี่ยฮะกำลังกินข้าวกันอยู่นะครับเนี่ยฮะตัวเมียพวกนี้นะครับ ผมจะตัดแบ่งขายให้นะครับ ในราคาอ่าหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทพอนะครับ ตัวละหกร้อยนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เป็นเป็นชั้นหลานมหานครนะครับ พ่อเป็นลูกชายแท้ๆมหานครนั่นเองนะครับนะฮะเป็นไก่เยียนะครับ แม่เป็นสายเยียซิ่งเรด้านะครับ พวกนี้นะครับเนี่ยฮะมันจะออกดำๆตัวนี้ก็เป็นเยียครับ สวยนะครับ ตัวนี้โอ้ยจะออกนะครับ จะออก ตัวนี้ก็เป็นเยียครับอ่าเลือกได้นะครับนี่ฮะเนี่ยตัวนี้ก็สวยครับนี่ออกเยียแดงๆนะครับอ่าออกเยียแดงๆอ่าผมจะให้ดูนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยครับเนี่ยออกออกเยียแน่นอนนะครับ เป็นตัวเมียที่ออกเยียสวยนะครับ ตัวนั้นก็สวยครับนี่ฮะออกเยียแดงๆนะครับ เป็นตัวเมียนะครับอ่าส่วนตัวนี้ตัวข้างในนี้สวยเหมือนกันนะครับนี่ฮะตัวนี้จับได้ละนี่ฮะสวยนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ แต่มีตำหนินิดนึงนะครับ นิ้วมันขาดตอนเด็กนะครับเนี่ยฮะแต่ว่าโอ้สีแปลกสวยนะครับ ออกเยียแบบสีออกแปลกๆอะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยฮะตัวนี้ก็สวยนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นอ่าตัวผู้ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่กินเก่งนะครับเนี่ยฮะนะครับ ก็จะตัดเนี่ยเยียตัวนี้ก็เยียนะครับ ที่จะแบ่งได้ก็ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ตัวละหกร้อยบาทนะครับ สนใจก็ทักไลน์สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ